สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรีวิวของ Galaxy S s5 นะครับ ของซัมซุงนะครับ ซื้อมาในราคา สองหมื่นสามพัน ตอนนี้มีแบบว่า แถม หนึ่งเครื่อง ที่มันเขาก็จะแถม เอ่อฟิล์มกัน กันกระแทกนะครับ แล้วก็ปลอกนะครับปลอกแบบนี้ ให้เรารู้สีได้แล้วก็ power bank นะครับ แถมเยอะพอสมควรนะครับ แล้วตอนนี้มีแบบว่าแถมอีกเครื่องด้วยครับ เนี่ยข้างๆก็ เหมือนเอสีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่มปุ่มชาร์จแบต เครื่องนี้กันน้ำครับเขาก็เลยปิดไว้แบบนี้ เวลาเราจะชาร์จเราก็เปิดเปิด แต่เวลาเราชาร์จเสร็จเราก็ปิดครับ มีช่องเสียบหูฟังสักขนาด สามจุดห้า ครับบนปกก็สามารถรับโทรศัพท์ถ่ายรูปอะไรตรงนี้ได้เลยครับ ถือว่าชัดพอสมควรนะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับ ครับ ตรงส่วนตรงนี้ก็เป็นของ Android นะครับ Play Store เป็นหน้าจอให้ เนี่ย ให้เลือกวิดเจ็ต แล้วก็กดค้างที่หน้าจอ อย่างนี้ครับ ให้เลือกวิดเจ็ต wallpaper การตั้งค่าหลักได้ หมดเลย นะครับ เมื่อมีอะไรแจ้งเตือนมันจะขึ้นทางนี้ แล้วก็แถบ แถบไหลออกมาตรงนี้ แถบเลื่อนลงมาตรงนี้ จะมีบอกว่าเราใช้สัญญาณอะไร และมีการแจ้งเตือนต่างๆครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สามารถรับชมได้ทางรีวิวภาคสองนะครับ ขอบคุณครับ